คือกล่องคือมั่วแต่ว่า
โทษเมีย
ฮะ อิหยังปลาตัวใหญ่เลย พี่น้องพี่น้องครับเบิ่งพี่น้อง โว้วตัวใหญ่เลยเนาะ
ได้สองตัว
ฟังทางนี้นะครับ บุญสวนนะครับได้ปลาบืนนะครับโอ้ยกล่องมั่วแม่เคียงนี่กล่องมั่ววะ
ปลาไม่ใครปลาไม่ใคร
<laughs> พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้
ปลา
เพราะว่ามันไปทั่วเลยเด้ขนาดมันไม่ได้ไปตามหน้าดอก
ปลาไหม
มันที่ออกจากสระนี่เลย
เดี๋ยวจังติดตามเบิ่งในคลิปต่อเด้อพี่น้องเด้อคนนี้นี่ผมสตรีมสดให้เบิ่งก่อน ครับทีมงานกำลังหว่านแห อันนั้นก็กางดังไว้แล้วครับหน่อยหนึง
ออกมาเลยเตะเอากันมาเลย
เดี๋ยวหาดังเขียวมาปั่น
ตอนนี้เห็นปะ
นั่นแหละลงไปเลย
ดังเขียวมากันน่ะ วิยาไอ้ฝนตกจะขี่รถมารถ
เออสวด
สบายใจเลยเหรอไม่ซื้อเขาเลย
สวด
ความมึงเหรอ
หวานนั่นแหละ
มาเล่นบ้านสวนครับบัดนี้ บ้านสวนเจเฟื่อนนะครับ อยู่แถวแถวแปลงเงาแหละครับแถวแถวแปลงเงา พูดครับเจ้าของสวนเพิ่น <laughs> วันหยุดครับวันหยุดมื้อนี้ วันหยุดเลยมาหาเล่นมาหากินข้าวปลานะครับกินข้าวทง เอาว่านแหขึ้นมาแล้ว
ไหลมาไหลมามันเห็นเขาในเข้ากัน
สมสิ่งนะครับสมสิ่งกำลัง <laughs> ห้าวแหอยู่นะครับ <laughs> โอ้ มันไปแล้วบ่หั่นน่ะโอ้ยบ่แม่นถึกไม้วะ ฮะ
ไม่
ไปละ
เบาๆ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 
ค่อยๆดึงนะอย่าให้
เบิ่งไผ่เบิ่งไผ่เบิ่งไผ่ตีนแหครับพี่น้องรอลุ้นรอลุ้นไปนำกันครับตัวนี้
โอ้ยงาใหม่ก็หลายโพด
ตุ่มตุ่มตุ่มตีนแหอุ้มตีนแหขึ้นรถตี ไปไหนไปไหนไปไหนติงวะ ติงวะติงวะโอ้ยงามใหม่มาหลายเถอะเนาะเป้า พี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ บอกบักไหวครับบักไหวครับพี่น้องเออ ระวังแผงมันเด้อระวังแผงมันระวังแผงมัน
ไก่มันร้อนได้จาน
อืม
ยานั่นดิ เจ็บสิดิ
อืม
ว่ามันปลาดุกพอดิ
ระวังระวัง ชัดวะ ชัดวะ ฮะ
เขาต้องเข้าไปของตัวแม่นบ่
เออสตรีมสด
เดี๋ยวเขาเขาคนไล่ก่อนจะ
<laughs> โว้ว พี่น้องเข้ามาเลยก็ฝากกดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง
มาแล้ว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 
ปาดพี่น้องพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ผมมีโฆษณาพร้อมนะ อ่า
โอ้ โถโถโถ
เอาจนได้เอาจนได้
สมสิ่งครับสมสิ่ง
ผมมีโฆษณาพร้อมนะ
ไอ้ ไอ้หวายมาแล้วครับไอ้หวายมาแล้วครับพี่น้อง โอ้
เสียงเฮียขาด
บอกไว้ครับ <laughs> แฮะ
เอาครูมาเอาครูมา
แฮะ แฮะ
หมูหมูเอาครูมา
แฮะก็เจ้าขาดสิ
จานจานมาถึงแล้วจานจาน
ฮะ
มาผิดแล้วมาผิดแล้วมาผิดแล้ว
ฮะใส่เบื่ออีกแล้วบ่ โอ้ยบรรยากาศเป็นตะยูครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง
เฮียขาด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพา
นี่นี่มันไป
สิพาเบิ่งปลาบืนครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งปลาบืนพี่น้องปลาเข็งบืนนะครับ นี่นะครับบุญสวนกำลังจับอยู่ครับโอ้
นั่น
อันนี้บ่ต้องลงทุนอิหยังครับยืน <laughs> อ่ายืนแต่น้ำฟังก็ได้แหมโอ้ แน่นอนเด้อว่า
แต่มันมัวกันในกล้องมัววะ
เนี่ย ฝนฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ กล้อง กล้องบ่ชัดเด้อครับพี่น้องกล้องบ่ค่อยชัดปานใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปเอานะครับ ถ้าเบิ่งในคลิปเอาครับกล้องผมมันบ่ค่อยชัดกล้องนี่กล้องมันแตกนะครับพี่น้อง
เฮีย เฮีย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ได้มาเรียนมาเที่ยวบ้านสวนนำกันนะครับบ้านสวนเจเฟิร์นครับ
โมเมนมันก่อนงา
กล้องก็สิมั่วๆในอย่างไรครับอันนี้เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้ครับนี่บอกไว้ครับ <laughs> สวายนะครับสวาย เต็มเหียเลยครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวตายเพิ่นเลยสิ
มีใต้
มันให้ขาย
ติดทั้งปลาติดทั้งไม้นะครับ
งาใหม่มันหลาย
บู
ต้องทำใจค่ะ
โอ้สวายตัวนี้นี่ บ่เป็นตะมันเนาะ
สบายกินเฮีย
สวายอันมันมันธรรมชาตินะมันเป็นอัน บ่ค่อยมีไขมัน มาเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่ก็
เอาย่ามาแกไหมย่า
เอาไปอ้วน
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะครับ <laughs> มื้อนี้มาเล่นบ้านสวนนะครับบ้านสวนเจเฟิร์นนะครับ นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่น พูนคอกเป็ดอยู่ทางหุ่นนะครับคอกเป็ด คอกเป็ดคอกไก่เพิ่น มื้อเช้าไปถ่ายคลิปมาแล้วล่ะมื้อนี้
เอาเอาเอามาย่าเอาคุกมาด้วย
ฝนตก รอบบ่ายมา ก็เลยพากันมาหาปลานะครับเนี่ย
งา งางาให้พร้อม
<laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งแม่เสี่ยวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ยปลาอะไรเนี่ย
เบิ่งเนี่ย
ขาดได้ย่ามากิน
เออเบิ่งปลาเข็งแน่พี่น้องเอ้ย
ไง
มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่
แม่
หักออกหักออก
ผู้ใดต้องการเป็ดต้องการไก่นะครับ ติดต่อมานะครับ เจเฟิร์นนะครับ <laughs>
เอาจะเปลี่ยนคุณด้วยมันติดเพราะ
อยู่แถวแถวอำเภอแปลงเหย้านี่แหละครับพี่น้อง
ปุ่นป้อย
อืม
ฟังทางนี้ก็บืนนะครับปลาบืน
เอาเอายกไป
ฝนตกนี่ปลาบืนดีไว้ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ เอ้า
หัวขาดไปขินเลยค่ะ
<laughs> แหก็บ่แม่นแหแต่ของนี่แหยืมเพิ่นมา
อยู่เพิ่นมาขาดแล้ว
ไปเพื่อนเอา
เอาได้มัด ได้อยู่ได้คุ้งได้อยู่
กล้องมาสัตว์วะ เดี๋ยวพาเบิ่งปลาสวายครับพี่น้อง ดุด ดุดขวักมาก่อน อุ้ย อื้อ สวายสวาย นี่บ่ดิ้นพัวๆอยู่ในเหียก็ได้ ดิ้นนั่นพัวๆอยู่ในหนองไหม
อีกตัวนึงมัน ที่นี่หรอ
มันต่ำดัง
โอ้ยดังถึงไอ้เหี้ย ไม่ได้โตนใช่ไหม โซทีมมีป่ะ
ห้อยเป็นตาบลายมองอยู่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาสวายครับตัวบักใหญ่เลย
ไม่ได้กล้าตาบเป็นคนอยู่บ่ยาก
ก็เอาเข็มเข็มเข็ม สิ้นเส้นหูมันไหมเฟิร์น
เดี๋ยวเอามาได้ใช่อยู่เลย ซื้อมาให้เพิ่น
เจ๊กสอกไอ้เหี้ยนี่
ต้องไป ต้องไปปรึกษาราคาเพิ่นก่อน
ไปเอาอันนี้เด้อที่เขาจะซื้อให้ไหมหรอกนี่
โอ้ยว่าสวย
เบิ่งปลาเค็งแหน่เบิ่งปลาเค็งแหน่พี่น้องพุ่นน่ะ
หาก่อน
มันถามราคามันถึงกันไหน
นี่ตัวใหญ่ๆ อืม
ที่ขายมั่งบางบอน
คือมื้อนั้นเนาะ ไปยืมบันไดย่านั่นเนาะมา ตอนนี้พากันเฮ็ดหาซื้อคืนเพิ่น
ปาดเหี้ย
โอ้ยฉันว่าโอ้ยคันมันไปซื้อเอากับเจ้าของก็สิได้ใช้ของใหม่
มันถึกแผงปลาสวายมั้ง
ง่ายได้ยากซะแล้ว
มันถึกแผงปลาสวาย
นี่ยังเฟิร์นทำอีกหนึ่ง
เขาซื้อเป็นไม้เราเขาซื้อ
นี่เอาอันเพราะว่าห้อยมันต่อหลายอยู่
บ่พูดถึงว่าเขาก็เอาเอาเสื้อมาให้เพิ่นอันนี้เขาก็สอบไม่ได้ใส่หรอ
เอาเอาได้เขาอีกมาห้อยมันค่อยมันค่อยทน
ได้เยอะไปนะ หาเด็กน้อยก็สิม่วน ม่วนโลดมันค่อยบ่ยาก
ลูกมักมู
สิมาให้อยู่หั่น
ฮะลูกคนมันมักมู
อ่าเดี๋ยว
จับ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 
เอาแม่เร็ว
อืม
ๆไปเอากันไปแล้วไปไหม
นี่ปลาเค็งไง
ไม่ได้ล่ะ